สวัสดีครับแม่ลิสสวัสดีครับผม สวัสดีครับน้องเอ็มขอบคุณมากๆครับวันนี้แม่ลิสมาก่อนเลยครับผม สวัสดีอ่าแม่ลิสบอกว่า สวัสดีลาต้า นี่นี่ตาอยู่นี่ครับ สวัสดีลาต้าแล้วก็ น้องเอ็มบอกว่าสวัสดีครับพี่มายิ้มสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แดงขอบคุณมากๆครับพี่แดงพี่แดงบอกน้องยิ้มสวัสดีค่ะครับผมแม่ลิสบอกสวัสดีค่ะพ่อยิ้มแม่ยองสวัสดีครับ แล้วก็อันนะพี่แดงบอกแม่ลิส น้องเอ็มสวัสดีค่ะ แล้วก็น้องเอ็มบอกสวัสดีครับคุณแดงคุณนิดครับผมขอบคุณมากๆครับ <laughs> แอบดูต้าอยู่ครับตอนนี้แอบดูต้าอยู่ เดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัส ทำไมกล้องไม่โฟกัสอ๋อมาโฟกัสที่ที่ที่นอน นี่ แล้วก็มาค่ะมาค่ะสวัสดีครับพี่จันขอบคุณมากๆครับผมโอ้โหตาวิ่งมาทำไมลูกฮะวิ่งมาทำไม ไหนพี่เจมมาเจมอยู่นี่ครับ <laughs> นี่เจมอยู่นี่ครับผมสวัสดีครับพี่จันจากพี่แดงนะครับสวัสดีครับพี่จันจากน้องเอ็มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ห้าท่านนะครับผม นี่ อ่าลืมสอบสอบถามพี่จันเลย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้นี่หายอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว